ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่องผลของการให้ทานแบบต่างๆในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับ แก้กรรมหน้าเจ็ดสิบห้า จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ <coughs> เฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ยี่สิบสองหน้าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ภิกขุทั้งหลาย สัปปุริสทานห้าประการนี้ห้าประการเป็นอย่างไรคือ หนึ่ง ย่อมให้ทานด้วยศรัทธา สอง ย่อมให้ทานโดยเคารพ สาม ย่อมให้ทานโดยการอันควร สี่ เป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทาน ห้า ย่อมให้ทานไม่กระทบตนและไม่กระทบผู้อื่น ภิกขุทั้งหลาย สัปบุรุษ ครั้นให้ทานด้วยศรัทธาแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มาก และเป็นผู้มีรูปสวยงามน่าดูน่าเลื่อมใส ประกอบด้วยผิวพรรณงามยิ่งนัก ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ครั้นให้ทานโดยความเคารพแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มาก และเป็นผู้มีบุตรภรรยาทาสคนใช้ หรือคนงาน เป็นผู้เชื่อฟังเงี่ยโสตลงสดับคำสั่ง ตั้งใจใคร่รู้ ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ครั้นให้ทานโดยการอันควรแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคทรัพย์มาก และย่อมเป็นผู้มีความต้องการที่เกิดขึ้นตามกาลบริบูรณ์ ในที่ที่ทานนั้นให้ผล <coughs> ครั้นเป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทานแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มาก และเป็นผู้มีจิตน้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าที่สูงยิ่งขึ้น ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ครั้นให้ทานไม่กระทบตนและไม่กระทบผู้อื่นแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคทรัพย์มาก และย่อมเป็นผู้มีโภคทรัพย์ไม่มีภยันตรายมาแต่ที่ไหนๆ คือจากไฟ จากน้ำจากพระราชา จากโจร จากคนไม่เป็นที่รักหรือจากทายาท ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ภิกขุทั้งหลาย นี้แลสัปปุริสทานห้าประการ